อ่า ARC สอง ครับ ตัวนี้ของใหม่ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ที่ว่าอ่า เป็นตัวโม ของทางร้านนะครับ ตัวนี้เป็นใบท้ายใหญ่ นะครับ ARC สอง ของ Garrett ARC สอง จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวโมสั่งโมมาพิเศษนะครับ เป็นใบท้ายใหญ่ อันนี้เป็นของใหม่ครับใส่โข่งเบอร์สี่เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงดู เพราะว่าเดี๋ยวเอาลมเป่านะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แต่งโข่งให้วีดนะ เดี๋ยวให้ลองฟังเสียง ตัวนี้บูทติดดีครับคลายไวใบท้ายใหญ่นะครับ ใบหน้าเล็กใบท้ายใหญ่ก็บูทติดไวคลายเสียไวนะครับ เสียงก็ตัวนี้ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับพวกรถไถนะครับ รถไถขนาดประมาณ เจ็ดสิบ แรงขึ้นไปครับ ใส่ได้เป็นของเบอร์สี่ นะครับ